กาบซบดีพี่น้องเมืรอนี้ก็อยู่กับสองโดปืนห้าเนาะเมืรอนี้เพราะว่าคอยกนมาอยู่ทึงพวผู้ทีว่ามีสัตว์ใหญ่เลยแต่อยู่บทที่อัตล,ตลายที่สุดนะเพราะว่ามีเสือมีอยังมากมายเนาะเพราะว่าผู้ตัวนีมันเป็นผู้ที่บอกมันเหมือนที่บทเขาหากินแต่ว่าเจอสัตว์ใหญ่ใหญ่ บ,สบอสชนะมันบอเป็นหนึ่งแม่เนาะเป็นผู้เป็นผู้อาถรรพ์เนาะเอาบอกยังก็ควรลองปากระวังของนาะต้องคลำเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นผู้ที่ที่ว่าที่จังเนาะทีนี้เขาก็มาละเบิ่งธรรมศาสตร์เนาะมัน,นก็มาเจอในกีขามเนาะเพราะว่ามาหากินเนาะ เพราะว่าคอยมามากับทั้งหลายคนเนะคนแนะนำไปแล้วไปกลาคืนหามไปผู้เดียกอย่างน่อยให้มีสามคนเนาะไปเพราะว่าเป็นป่านี่เป็น,นป่นาทันเนาะไปก็เคยเจอมาแล้วเนาะเป็นเชื้อเป็นฉากมาครั้งมาให้เห็นไปรอเป็นสัตว์กระลาย คือเมื่อคืนนี้ขอดกไปได้ทายคิดเบิ่งบ่เจอโงูเนาะตัวนี้เขาก็มาหอนปลาที่หกนาที่สุดเนาะเพราะว่าเป็นเป็นโด่งคือนวะ่าดงย้ำเรือหูนะงงเนาะปกลยเป็นนะปนลาหกเนาะปลาที่ว่าหกสุดเนาะเพราะว่ามันมีปลา ัที่ว่าอันตารายร้ายเนาะทุกคนแต่ว่าควันแนะนําห้ามไปคนเดียวเนาะเพราะว่าอันตรายเนาะมาชมเบิ่งเนาะธรรมชาติที่งดงามเนาะลูมหันมันจะเป็นมันเ,เป็นหวยหนาดไซเนะาะเดี๋จะคอยสิาพาไปเบิ่งกนเลยเนาะว่ามันจุดหนาม คือบนมูปานะ่าเนาะจุดนี้คือบนมูป่ามันหลอกกินเนาะมันดุดเนาะบนนี้เนาะมูกนะับไล่เนาะสไลด์ไปขึ้นมาาเนาะเท่นี่ปิดป่าดีกว่าสวยงามนะเนาะสมบูรณ์เแบบต้งไหมตึงเงย มีอย่างปแปลกๆท่านผู้ชมตอนนี้เขาได้เจออย่างปแปลกๆคนลูกเลยตัวน,นี้บูลยังสัตวดยังเนาะอยู่ตรงน,นั้นนะผมอยู่ในในป่าลนะมีเสียงกระคา,า,าเป็นสยยนัตว์ใหญ่เนาะเขามีมีอย่งงยางบางอย่างเนาะเป็นสยยนัตว์ใหญ่เนนอนเสียงมันยาญเนาะอาจจะมันจะปโป้อยู่ในป่าอยู่ในตืลึกเนาะอยู่ไหไๆๆนเนาะ ยังไม่เห็นตัวเขาแุคนยังไปหายังกินอยู่เพอาเมื่อคืน,นอเองก็ไปเหงียงกาได้กาได้ล่าเติบเนาะ ต้นนี้ที่ต้นยังเราต้นน้องที่ว่งายอบลีนี่้็ต้นยังนงีที่ว่าเฮา,า,า,าคันว่าแท้ดีเพียงเอาไปปลูกเทนามบ่ามันเป็นหงอกงามกุหลาบเชน,นีเนาะว่าเป็นไพรสิเข้ากับเข้ามาเนะาะนักเข้ามารับ ตีเข้ามาเนี่ยเป็นสิบคนนีหนึงน่งคนนี่ชองคนหนึเนี่เขาเจเบลมานะเพราะว่ามันถือันตาลาหนึ่งมาฮาวการฟาดดนี่เนาะนี่ลูกเบิร์ดที่ย่างเบอรตในสงครามแต่ข้าเน,น,นาะเนาะมันแต่ว่าถือไปว่ามันฮียาตนเขาสงครามกันมันยังเห็นยังดีๆเนาะเพราะว่า พอไล่ไล่หน่วยแล้วแต่ว่าก็บพอดีจับบริบายเนาะเพราะว่ามันเสียงลายตัวน,นั้นฮนอ,องกับบอดเลยจับบริบายเพราะว่ามันถ้าเหาไปแับไปต่อมันอาจจะมีโทษฮองถ้งแกเสบิบเนาะฮองก็บบ,บอดเลยอดจับมันเนาะหนึ่งบิดยูนี่ีกันน้ำ,น,ำน้ำพุน้องไฟนี่ถ้ามหามดั้งใส่แบบว่าดินคือฮาจักรสีเนาะ ขิดสีเงินเทนครับทุกทีฮอลค่อยดังเงินเลยดังเลยแต่บอดายเงินเนาะหนึ่งหาเหลือดิงทึนทางที่ดีครับไปเหลือที่บนปลอดไพ่ที่ว่าที่พารานบอที่พารานทีเพราะทางไพ่ทหารเนาะที่พารานหนึ่งคอที่สองเนาะอันนี้ทางกฤษดีเนาะ ต้งตะบินดาคงโคดินงติดโซ่ต้อมาติดปิะมาสิดมาสิมาติดเซ็นมาเซ็นเนาะจังนนดังหรือเอาชูงกว่านั้นเฮาตองก่อนที่ดังไฟเห็นว่าสิคูดเป็นมันชิจูฮ่าตองเป็นเซฟออมขาฮ้ามันมีดูเบิร์ดบอหรือบอมี่ฮาตองแลจาเฮ่าตองไปดังไฟใส่เนาะคูดคือดินเนาะ ตัวนี้มันก็เป็นปลาทีบาเนาะพอวกกังกีหัวกับอาจจะเป็นแบบหมูปลาหรือ,ปอ,รอ,อเป็นเสื้อหรืออื่นอะไรกี่เนาะเปิดจุดโนดนน้าคุณ มันจำใจตื now, route, more more ่นคนนี้เชียงมนก็วนลายมดูา่มีมูป่าจะมูป่ามาดูกินเดือนา่ ข้าไปยังคืนหนึ่งระว่งเดียวว่าวงเป็นทํามักลืมหนึ่งข้าไปบเป็คืนเอาเอามทำหน้าและทุกคนหมีมีวิธีดใดนที่มาลืมบพบอกไปว่าคือว่าให้ลืเนาะการมีวิธีเนาะหนึ่งข้าตงว่า หามี่หวยเอาเป็นหวยปลักส้นทางของเฮาบ้าอ,อยู่ยูหามปะาหวยที่เฮาเคยไปจุดจุดเาหวาบนอนะ่ะเอากระน้ำกันกน,น้ำตัวหนะักใเนาะให้กรเด่ยุดชุดเผยบอร์สุชาให้ออกังไงกเดื่องเนาะนาฬกาเอาก็น,น้ำมาทางเตาเมื่อกี้เิดุุ๊ดเฮาอยู่เนาะนี่ก็คือมีก็แม่นอนนี่นย หอยมูมาดูต่กาจะได้กาจบคลิปคลิเท่านี้เนาะภากติดตากดไลค์กดแชร์ในเด้อทุกคนนี่ทุกคนนี่หอยมีไม้เนี่ยปฏิบัติธรรมยามองยานาอเขียกินเนาะ ເປັນແດກະພາກິດດໍາເດີ້ຈົບຄິກຊອດເທນ